สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับ สำหรับเจ้าของโครงการมือใหม่ที่ ยังไม่ได้เริ่มต้นโครงการนะครับ ดูที่ดินมาเยอะศึกษามาเยอะแต่เริ่มไม่ได้สักทีนะครับ ติดอยู่ตรงไหน สำหรับการสร้างบ้านขายหรือว่าเป็นเจ้าของโครงการน่ะ สิ่งสำคัญจุดแรกเลยที่จะ ให้เราเดินต่อได้คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องหาที่ดินแบบไหนนะครับ ถึงจะ ใช้งบน้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลยนะครับ คำว่าที่ดินสำเร็จรูปหรืออ่ามาเป็นแบบมาม่าสำเร็จรูปสามารถที่จะปลูกสร้างได้เลยนะครับ เราไม่ต้องพัฒนาอะไรต่อ จะทำให้เราลดต้นทุนและเราจะสามารถที่จะขึ้นโครงการได้ง่ายกว่านะครับ การที่ไปซื้อที่ดินมาแบ่งแล้วก็รอระยะเวลาการแบ่งแล้วก็รอการพัฒนา แล้วก็ต้องหาทุนมาพัฒนาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีทุนนะครับ ให้หาพื้นที่ที่ ที่ดินที่เขาแบ่งไว้แล้ว แบ่งไว้เป็นล็อกๆอาจจะแบ่งไว้หลายปีแล้ว หรือ อาจจะเพิ่งแบ่งนะครับ หรือว่าเป็นโครงการที่เพิ่งเกิดใหม่ เราก็สามารถที่จะขอเจรจาและวางมัดจำแล้วก็หาลูกค้าไปลงนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเขาก็เขาจะให้เขาจะยอมให้วางไหมนะครับอ่าโดถ้าหากว่าเขาไม่ยอมก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็หาไปเรื่อยๆ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับอ่าที่ดินเปล่าเนี่ย จะขายยากจะขายยากกว่าในการสร้างบ้านขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินแต่ละแปลงที่เราไปดู ผมเชื่อว่าเขาต้องการที่จะขายที่ดินนะครับ แต่บางแปลงก็ยังขายไม่ได้ประกาศมาหลายปี หรือโครงการเจ้าของโครงการนะครับ ที่เขาเริ่มโครงการเขาก็อยากที่จะปิดจบ ไม่ว่าจะเป็นการขายที่ดินเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านขายเขาก็ เขาก็ต้องการที่จะได้เงินมาหมุนเร็วๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเจรจากับเจ้าของที่ดินได้ เมื่อเจรจากับเจ้าของที่ดินได้แล้วเนี่ยเราก็จะหาลูกค้ามาลงโดยการ ยิงแอด โปรโมทนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องมีรูป สาม ดี แล้ว แล้วก็มีเพจแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำในเรื่องของการที่จะเอารูป สาม ดี มาจากไหน เพื่อที่จะทำการตลาดเพื่อที่จะหาลูกค้านะครับสำหรับ อี พี นี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ